มาแล้วมาแล้ว เมียวล่าบัดนี้
กล้วยกล้วยแตกออกจาก
<laughs> เลียนแบบจักหน่อย เอาพี่น้อง พอดีโควิด
กล้วยแตกออก
เศร้าแน่ว่าเศร้าแน่ครับ พอเราก่อกับ ยับปีกครับได้โอกาสทีมงานแล้วครับบัดนี้ ยับง่ายง่ายสวยแล้วเมื่อกี้นี่ไปได้ได้เติบแล้วครับลื้อลงออกอีกแล้ว
บ่แม่นอนุญาตมันมันบ่ได้อนุญาต อยู่บ้าน
อ้าวปรับปรับใส่โค้งหนังล้านครับปรับใส่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วตอนนี้ ครับตั้งหนังล้านใส่แน่กับผิดพลาดนิดๆน้อยๆครับ กำลังแต่งใส่กันครับพี่น้อง แต่งใส่กันให้ลงตัวที่สุดแหละ ครับหาจุดลงตัวพี่น้องหาจุดลงตัว ครับ หาจุดลงตัวครับพี่น้อง ครับทางร้านก็ตั้งไปสักก่อนครับพี่น้องแต่ว่าชุดเก่าก็ คือจะเก็บไว้ครับเก็บไว้สแปร์ ครับฤดูกาลหน้าก็สิเป็นทางร้านใหม่หมดแหละครับ ครับชุดนี้ก็ คงสิเป็นอะไรไว้ แต่ทาสีเนี่ย <laughs> ทาสีรถสีบ้าน ครับพี่น้องว่าอยากซื้ออยากถามซื้อถามขายก็คงสิบ่ขายดอกพี่น้องเพราะว่าก็สิเก็บไว้ถ้าขายก็จะสิไปขายไว้จั่งใด ครับหาหม่องลงตัวอยู่ครับสร้างกับ ติวเนี่ยแหละครับสร้างก็ได้ พอแก้ครับแก้นิดนึงครับพี่น้องก็ธรรมดาแหละครับพอดี เอ่อ ตั้งวิธีใส่กันแล้วก็คาดเคลื่อนอยู่ประมาณบ่หลายครับคาดเคลื่อนสั้นละสิบเซนพี่น้อง ครับสร้างก็จะได้แก้ สเต็ปสองสเต็ปสามนิดๆครับพี่น้องสั้นมันอาจจะ ตัดผิดพลาดนิดนึงครับ
แต่ว่าอันนี้ก็อาจบ่ฮอดแก๊สก็สิได้ซอยออก
นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องทั้งทางก็จะประมาณนี้แหละครับไป ก็ใส่นั่งร้านคือเก่าครับทุกระบบนั่งร้านเหมือนเดิมครับแต่ว่านั่งร้านชุดเก่านี่คือคือบ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง ก็จะเป็นปลดเกษียณครับบด <laughs> ถามมาใส่ได้บ่ใส่ได้อยู่ครับแต่ว่าปลดเกษียณครับปลดปลด ว่าทำงานมาโดนครับให้พักผ่อน ก็ทั้งหมดนี่ก็สิใส่ไม้อยู่ประมาณเหยียบร้อยชุดนี่แหละครับเจ็ดสิบประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ตอนนี้สร้างไว้อยู่มุมสูงพอดีอยู่สั้น นั่งลานสั้นที่สองสองสองครึ่งครับสั้นที่สองครึ่งประมาณสี่เมตรครับ สี่เมตรครับบรรยากาศตอนนี้ครับ ตะวันก็สิรับฟ้าแล้วล่ะครับ ทางพุ่นก็จะเป็นภูเขาครับทิวทัศน์สวยงาม ที่จริงทีมงานก็สิว่าสิลงเทปวันที่เก้าแล้วครับพี่น้อง เพราะ เราก่อมาอีกก็เลยอ้าว ก็ดีละพี่น้อง ทำใจแล้วครับเอาสิไปจักเดือนก็บ่ว่ากันละพี่น้อง เบิ่งป่าเบิ่งเขาไปน้ำพี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งป่าอ้อยเบิ่งภูเขาไปน้ำครับ ตะวันลับฟ้า ครับทีมงานก็ที่เฮ็ดให้สมบูรณ์ที่สุดครับ เฮ็ดให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วระบบแสงระบบไฟระบบวิธีพี่น้องได้เรียนย่ามได้ก็จังว่ากันพี่น้องตอนนี้ก็ประคับประคองตีกันเชียงไปสุผู้สุคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อทีมงานเฮาทีมงาน การบันเทิงพี่น้อง ครับก็ลำบากคือกันล่ะพี่น้อง จกหน้าจกหลังจนมุ้ยเนี่ยสิจกแล้วนี่ <laughs> ก็ต้องสู้พี่น้องต้องสู้ สิแหละครับก็แม่นหยุดก็บ่ได้หยุดครับก็ต้องเฮ็ดทีมงานก็ต้องปรับ ปรับใส่กันครับ โอ้ทางบุญก็สิเป็นไสใหม่แล้วพี่น้อง เอามาโลด เอามาพี่แหละเอามาโลด ได้เยอะมาโลด ครับจัดระบบ น้องพี่น้องให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศไทยเฮาทุก ครับทีมงานกับ เต็มที่ครับพี่น้องเต็มที่ รับรองว่าเจ้าภาพบ่ต้องห่วงพี่น้องปีนี้ก็ถือว่า แสงก็รู้สึกว่าจะวางไปเยอะพอสมควรพี่น้องฝากติดตามพี่น้องฝากติดตาม อันนี้มันเติมใส่ได้ก็ นุ่มโจก็สิจัดลงเต็มที่แล้วพี่น้อง บ่ต้องห่วงเจ้าภาพรับรองว่า เต็มที่พี่น้องเต็มที่เต็มรูปแบบ ว่าสิเป็นระบบแสงระบบ เสียงพี่น้องระบบ หมอลำแดนเซอร์นักร้องครับพี่น้อง ทีมงานกับพากัน จัดสรรพอสมควรพี่น้องอ่าทั้งหัวนี่ก็สิเป็นจอแล้วพี่น้องเอา หันบ่เล่าก็สิบ่ลืมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตะวัน แล้วครับสิลงแล้วครับ อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งรับฟ้าแน่นอน วิเคราะห์แหละครับสร้างตอนนี้กำลังนั่ง แก้เกมกันจังหน่อยครับ ผิดพลาดที่สิบเส้นพี่น้อง <laughs> สร้างก็สิบ่ปวดหัวไปได้ดอกครับกำลังวิเคราะห์อยู่เดี๋ยวนี้ มาบี้กันอยู่นี่แหละพี่น้องว่าสันสิบ่แล้วไง เอาจังใดก็สิบ่ได้ประกอบบันไดนี่ก็พอสมควรอยู่แล้วพี่น้องนี่ แล้วบันไดขึ้นบันไดลงนี่ก็มันธรรมดาเด้ครับ ลงเป็นสั้นเป็นสั้นไปนี่ครับ เสียงตึงตั้งตึงตั้งนี่บ่ได้เป็นจังซี่ครับเพราะว่าสิซับซับทั้งล่างแล้วก็สิปูไม่อัดครับข้างบน
โคตรหวานต่อหน้า
ใส่ไม่อัดอีกได้ครับนี่ใส่ไม่อัดอีกใส่ยี่สิบมิลคือเก่านี่แหละครับ
อันเขาหมุนมาได้ตัวนี้ปุ๊บมันจะมาบีบตีได้บีบตีได้ปะเนี่ย
ตอนนี้สร้างกำลังวิเคราะห์กันอยู่ครับถ้าแม่นนักมวยแม่นพี่เลี้ยง มุมแดงมุมน้ำเงินครับตอนนี้กำลังสิหามุมใส่กันหาแบบ ต่อยยังไงสิชนะ <laughs> สร้าง <laughs> สร้างกับพี่ก้อยเจียมพี่น้อง โอ้ดีครับมีเวลาอีกเดือนนึงครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณ ทำใจแล้วพี่น้อง สู้ๆเด้อพี่น้องสายรถแห่สายลำซิ่ง
เข้าตัวนี้
หมอลำใหญ่หมอลำ บ่มีหมอลำน้อยจักกันหรอกไปถือว่าลำซิ่งรถแห่ ทุกวงพี่น้อง
ไม่ซับเปลี่ยนเฮ็ดตรงนี้มันซับเปลี่ยน เขาเฮ็ดกันแรกแล้วปุ๊บ ฐานที่สามก็เลยนะ
นี่ลื้อลงใหม่แล้วพี่น้องลื้อลงใหม่ ครับทีมงานก็สิว่าสิใส่ลิฟต์นี่ครับหาลิฟต์มาใส่ พอได้โหลดนักร้องขึ้นโชว์จังหน่อยพี่น้อง ถ้าได้เรียนกายกรรม <laughs> กายกรรม <laughs> ครับใครๆอยู่ดอกครับมันอยู่ในรถครับบ่ได้ยกครับรีบก็ได้ หาวิธีการอยู่พี่น้องหาวิธีการ ครับหนุ่มโจสั่งมาแล้วสั่งสั่งหาอยู่ครับสั่งหมายว่า สั่งว่าเออสิเอาลิฟต์ใส่ตรงนี้ตรงนี้ครับ ครับฝากติดตามพี่น้องฝากติดตาม
บ่ขึ้นบันไดหลายตึก มันอาจจะบ่ขึ้นบันได
ทีมงานกับพัฒนาบ่หยุดยั้งครับ
ในบันไดอาจจะบ่น่าเกลียด
หนุ่มไฟแรงหนุ่มโจยมนินทร์ครับบ่ต้องห่วง
แต่ถ้าบีบเป็นไงของบันไดก็ต้อง เด็กกัน
ตะวันลับฟ้าตัวนี้ เอาม้วนไปใส่ล่ะ
เก็บยังบ่ เก็บเสื้อผ้าเนี่ยใส่กระเป๋าติดไปผู้ทับเบิก
โอ้ยถ้าเบิดกับมืออื่นหมดแล้วเว้ย
เตรียมตัวแล้ว ครับบอกนี่เลยไปเลยนะ
ฮะ
ครับบอกครับบอกครับ ผมบอกครับบอกเอานี่ก็พอแล้วล่ะ แต่มันคือกันนะมันจะงาม
อืมก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้คือกัน
กันเนี่ย ต้องพาบอกไกลๆ
พับรถก็สิมีหยังมันอยู่ในนี่พับพับพับรถแล้ว
พอหันทับเรียนกับมันแล้วมันอยู่มันเบิ่งบ่สวย
ก็คือ คันพับได้หมู่สแตนก็ลงได้ ก็เร็วขึ้น ก็เฮ็ดให้มันได้เฮ็ดงานด่วนนั่นแหละอัน ขั้นตอนก็แก้ตรงนี้ <laughs>
การนั้นก็จะไปเหมือนกันเนี่ยมันจะต้องไล่ไปทั้งที่เลยเนี่ย
แม่นแม่น
ไปนี่ไปหันไปพับหันออกมาหันพับหันออกมา
เอา สร้างกับไม่เกียนขึ้นแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าสร้างไผมา มาตรวจงานพี่น้องมาตรวจงาน ครับ สร้างก็เลยปวดหัวแล้วมื้อนี้ <laughs> มาให้กำลังใจแล้วครับพี่น้องแต่ว่าหันสร้างปวดหัวว่ะ สร้างไผก็ก็คือต้องให้ค้ำให้แข็งแกร่งครับก็เข้าใจอยู่ว่าเหล็กแข็งแรงแต่ว่าเวลา แดนเซอร์โหลดกระโดดลงมาทีละสิบทีละหยังหลายแรงกดดันกดอยู่ตรงกลาง แต่ว่าสร้างก็ว่าโอเคแต่ว่า สร้างไว้ว่าบ่โอเคก็คือให้ค้ำอีก แต่ละชั้นต้องค้ำต้องค้ำต้องค้ำเหล็กนบใส่กันนบใส่กันนบใส่กันแต่ละชั้นนี่จั่งใดก็แรงกดนี่จั่งใดก็ลงยาก พี่น้อง เอาฝากติดตามพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้สร้างไผก็มาเบิ่งทีมงาน ครับบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องครับพุ่นล่ะตะวันลับฟ้า เอาเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนฝากติดตามด้วยพี่น้องทุกๆกำลังใจครับมีค่าสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานสร้างไผทีมงานมงคลสตูดิโอทุกชีวิตครับ ติชมมาทีมงาน น้อมรับทุกคำติชมพี่น้อง ขอบพระคุณในหลายๆทุกกำลังใจครับฮักแพงสวัสดีครับ